พัดลมไอเย็นดีจริงๆไหมเดี๋ยววันนี้พิสูจน์ให้ดูค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยวันนี้ร้อนมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเทสให้ดูก่อนว่าบนหลังคาเนี่ยตรงฝ้าตรงเนี้ย กี่องศามาดูมาดู สี่สิบสองจุดหก องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพัดลมไอเย็นแบบนี้กับพัดลมธรรมดาที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยมันจะช่วยคลายร้อนได้ไหมโดยอาศัยตัววัดอุณหภูมิตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวพัดลมธรรมดาก่อน ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศา ก็คือลมมันเย็นแค่ไหนมันก็จะเอาอากาศเท่าๆกันกับบริเวณนี้นะคะ มาโดนตัวเราก็พูดง่ายๆว่าพออากาศร้อนมันก็เป็นลมร้อน ทีนี้พอเป็นตัวพัดลมไอเย็นเนี่ยมายืนตรงนี้มันจะเป็นลมเย็น ก็คือมันจะมีตัวน้ำนะคะ ม่านน้ำเป็นปั๊มดูดขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาแล้วก็ปล่อยลมผ่านน้ำคล้ายๆเวลาเราไปนั่งข้างน้ำตกอะค่ะเราจะรู้สึกเย็นเพราะว่าน้ำมันจะดึงอุณหภูมิที่ร้อนออกได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันวัดองศาคร่าวๆนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ ห่างกันประมาณ สิบ องศา ถ้าเกิดเราไปอยู่ในห้องปิด ปิดผ้าม่าน ปิดประตู อากาศไม่ถ่ายเทเลย ไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าจะรู้สึกเหนียวตัวมาก อยู่ใกล้ๆนะคะ ใช้ในระยะใกล้ๆสักเมตรสองเมตรนะ ถ้าออกมาไกลๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่ค่อยเย็นแล้ว อ่า ถ้าอยู่อย่างเงี้ยโอเคเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ก็ต้องดูห้องเราด้วยนะว่าห้องเราเนี่ยมันเป็นอากาศถ่ายเทไหม ถ้าเกิดอากาศไม่ถ่ายเทไม่แนะนำนะ